สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ วันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 8:40 น.เราอยู่ช่วงโค้งบางซื่อนะครับ มาดักรอเจ้ารถจักร อุลตร้าแมนนี่ฮะกำลังโผล่ออกมา อันนี้ออกมาเพื่อจะขึ้นไปทดสอบระบบ ETCS นะฮะ หรือว่า European Train Control System ETCS นะครับ นึกอยู่ตั้งนานคืออะไร <laughs> เป็นระบบมาตรฐานของยุโรปนะ นี่ก็มีรถสายใต้เข้ามาด้วยนะครับ ระหว่างนี้ 4225 นะครับ กันตังกรุงเทพขบวน168แล้วก็วิ่งสวนมาด้วยรถขบวนเปล่านะครับ ส่วนอุลตร้าแมนนั้นก็ยังจอดอยู่ พอรอให้รถขบวนเปล่าออกมาก่อน ฮิตาชิ 4516 ทำขบวนเปล่าออกมา เป็นขบวนรถขบวนที่ 10นะฮะ มาจากเชียงใหม่ ก็จะนำเข้าเก็บ ที่โรง เก็บรถย่านพหลทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อย ก่อนจะนำออกไปให้บริการต่อไป วิ่งช้าๆนะไม่เร็วมาก ตัวรถยังจอดอยู่บริเวณหน้าโรงรถจักรนะฮะ 8:49 น.จอดรอมาพักหนึ่ง ขบวน 43 ครับดีเซลรางตู้แรก 2526 2520 แล้วก็ 2527 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีมาแบบไม่มีเสียง เงียบๆ เสียงหวีดไม่ต้อง เลี้ยวซ้ายไป บางซ่อนนะครับแล้วก็ลงใต้เลย ตอนนี้รถจากอุลตร้าแมนออกมาแล้วนะครับ 8:55 นาที แหมมีต้นกล้วยมาบังอีกโถ่เอ้ย หัวรถจักรฮิตาชิ 4516 เมื่อครู่ที่ลากขบวนเปล่าไปนะฮะตอนนี้ก็กลับมาแล้ว หลังจากเอาขบวนไปก็จะมีรถมาลากกลับเข้าย่านพหล ส่วนผู้ที่ลากไปก็กลับเข้าโรงรถจักร ตอนนี้มีรถดีเซลรางเข้ามาหนึ่งขบวน น่าจะเป็นขบวน 75 กรุงเทพ หนองคาย 1117คันแรก กรุงเทพหนองคายครับ โอ้ เร็วมากๆเลย จะรีบไปไหนวะ <laughs> อ่านเลขแทบไม่ทัน ตอนนี้รถจักรอุลตร้าแมนเดินทางมา ไปกม.11 นะครับ เพื่อจะ กลับทางขึ้นไปที่ สถานีกลางบางซื่อ เปิดไฟกระพริบมาแล้ว เงียบ เงียบมากๆ 5212ครับรุ่นไฟแตก ดูไฟหน้าแตกนะฮะ ถอยชนกัน ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรอที่บริเวณสถานีกลางอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้รถก็ไปรอแล้ว ขบวน 7 กรุงเทพเชียงใหม่ 9:13 น.โอ้ตัดกับสายสีแดง
ไวอย่างไวเลย
มาเร็วมาก ตอนนี้เราเดินทางมาที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะ เพื่อจะเข้าไปรอรับเจ้าอุลตร้าแมน เดินไกลหน่อย 9:22 นาทีวันนี้มีผู้คนมาเยอะแยะเลยฮะ มาฉีดวัคซีนด้วย เดินไกลอยู่นะครับ <laughs> มีหอบหน่อย เข้ามาที่พื้นที่นี้แล้วครับ สถานีกลางบางซื่อ ขึ้นมาที่ชานชาลาของสายสีแดงแล้วครับ 9:28 นาทีครับนู่นไกลๆนู่นนะฮะปลายชานชาลา มีรถจอดอยู่ เขาขับขึ้นมาแล้วอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนครับจอดอยู่ ที่บริเวณสถานีกลางบางซื่อครับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ จะไปไหนยังไง ไม่รู้เลย นี่ก็คือการทดสอบระบบ ETCS ฮะ European Train Control System ตอนนี้รถก็ยังจอดรออยู่ตรงนั้นนะฮะ ไกลนะครับมองไม่เห็น ไม่ค่อยชัด นี่คือครั้งแรกของการขึ้นมาวิ่งทดสอบบนสถานีกลาง ออกไปแล้วครับ วิ่งไปอย่างช้าๆ 9:35 นาทีสายสีแดงมาจากรังสิตครับ เข้าจอดชานชาลา 4 ที่สถานีกลางบางซื่อ เป็นภาพที่ดูสวยงาม เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เป็นบรรยากาศรถไฟฟ้า เมื่อไหร่จะเปิดใช้ รถ ทางไกลรถความเร็วสูงนะ เมื่อนั้นก็ ดูเหมือนจะเจริญมากๆ เมื่อรถจอดก็จะมีเจ้าที่เข้าไปปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดครับ รถ อุลตร้าแมนนั้นออกไปแล้วครับรถไฟสายสีแดงเพิ่งจะมา เราจะตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ รถสายสีแดงออกแล้วนะฮะ 9:42 นาทีเฮ้ย เราจะเจอรถอุลตร้าแมนวิ่งทดสอบไหม ดูกันครับ เราตัดสินใจจะลงสถานีหลักสี่นะฮะ นั่งมาตั้งนานไม่เจอรถเลย ก็รอให้เขาวิ่งผ่านกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถึงสถานีหลักสี่แล้วนะฮะ เราก็จะลงที่สถานีนี้
วิ่งเข้ากลับได้ไหม
จะทำนะ ออกมาแล้วนะครับ
กรุณายืนห่างจาก
สายสีแดงเข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาบังรถ ทดสอบ
Train to
อุลตร้าแมนเราหรือเปล่า
บางซื่อ Grand Station
จอดแป๊บเดียวแล้วก็รีบออกนะ ส่วนรถอุลตร้าแมนก็กำลังมา
is arriving at platform 2. Please stand clear of the platform edge. สถานีรังสิต
มาแล้วครับ รถวิ่งทดสอบรถจากอุลตร้าแมน
1
ไม่บังกันเลยนะฮะ
กรุณายืน
มาแล้วมาแล้วสวยงามมากๆ
The train to Rangsit Station
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ขึ้นวิ่งบนรางรถไฟฟ้าสายสีแดง ตรงทางยกระดับนะครับ
Platform edge.
โอ้สามขบวนมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถขบวนนี้นะไปจตุจักรกัน
The train to Bang Sue Grand Station is arriving at platform 2. Please stand clear of the platform edge.
11:16 นาที เราอยู่ที่สถานี จตุจักร ย้ายจาก หลักสี่มา โอ้ เร็วมากๆ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสนุกสนาน เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเราก็จะเดินทางจาก สถานีจตุจักรนะฮะกลับเข้าสถานีกลางบางซื่อแล้วก็ กลับบ้านแล้วครับถือว่าวันนี้ได้คลิปสมใจอยากแล้วรถจักรอุลตร้าแมนวิ่ง วันนี้ก็สวัสดีครับขึ้นรถไฟก่อน
โอ้โห ข้างหลังแล้ว
กลับเข้าสถานีกลางแล้วนะครับดูว่าเราจะเจอรถจอดไหม หรือว่ามันจะไปคนละทางก็ไม่รู้ เราจะเจออุลตร้าแมนจอดอยู่ไหม มาลุ้นกัน
มันคงไปสุด
อุ้ยมืดเลย เอ้าไม่เห็นนะ อุ้ยนั่นจอดอยู่โน่นครับ จอดอยู่ฝั่งโน้นนะฮะเห็นแล้วโอเค
พอแล้วกินข้าวไม่ไหวแล้วผม
ถึงที่หมายแล้วครับ
ไม่งั้นเปลืองตังค์ตาย
สถานีกลางบางซื่อ
ที่ค่ารถก็นั่งเป็นกี่บาทแล้วหลายรอบก็ ไม่ไหว อ๋อตอนเย็นได้อีกรอบนึงนี่ ใช่ไหมล่ะพี่ ตอนเย็นอ่ะ4 โมง
ใช่ จบแล้วนะครับวันนี้ อุลตร้าแมนจอดหลบอยู่ใน ซอกนะนี่ถ่ายจากข้างล่าง เห็นไหมเอ่ย <laughs>